เจริญธรรมสำนึกดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับอาชัยครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้ก็จะขอพูดถึงเรื่องกระเทียมบวกกับน้ำมันมะพร้าวนะครับ ซึ่งหลายๆคนสนใจนะครับ ซึ่งบางคนก็ อยากทราบข้อมูลว่ามันช่วยอะไรได้บ้างนะครับ วันนี้นะครับปัสดีของเราสองอย่างนะครับ ก็คือหนึ่งน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะครับ แล้วก็ กระเทียมนะครับ กระเทียมไทยกลีบเล็กเนี่ยนะฮะ หลายคนนะครับก็สงสัยว่า แค่ทำไมเอาน้ำมันมะพร้าวกับกระเทียมเนี่ยนะครับ เอากระเทียมมาตำๆแล้วเอาน้ำมันมะพร้าวไปใส่ทำไมมันถึงกลายเป็นยานะครับ ที่เป็นอย่างนี้นะครับก็เพราะว่า เกิดปฏิกิริยาเคมีนะครับ ระหว่างน้ำมันมะพร้าวกับกระเทียมนะครับ ในน้ำมันมะพร้าวก็คือ medium chain fatty acid ก็คือกรดไขมันสายกลางนะครับ ซึ่งมันมีอยู่หลายตัว แต่ตัวที่สำคัญก็คือกรด คาปริลิกนะครับ คาปริลิกนี่เป็นกรดไขมันสายกลางแปดคาร์บอนนะครับ อันนี้คือตัวที่หนึ่งในน้ำมันมะพร้าว ส่วนตัวที่สองก็คือกระเทียมนะครับ ในกระเทียมเนี่ยมีสารประกอบมากมาย สามสิบ กว่าชนิดนะครับ แต่ตัวที่สำคัญก็คือไดซัลเฟอร์นะครับ ก็คือซัลเฟอร์สองโมเลกุลนะครับ เมื่อเอากรดไขมันสายกลางแปดคาร์บอนคาปริลิกเนี่ยมารวมกับไดซัลเฟอร์เนี่ยมันก็จะเกิดการสร้างหรือถักพันธะเคมีขึ้นมาใหม่นะครับ พันธะเคมีที่เกิดขึ้นนี้มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า alpha lipoic acid นะครับ ทีนี้มาดูนะครับว่า alpha lipoic acid เนี่ยทำอะไรได้บ้าง หรือมันคืออะไรนะครับ ตัว alpha lipoic acid จริงๆแล้วรวมๆก็คือสารอาหารชนิดหนึ่งที่ร่างกายนำไปใช้ได้สุดดูดซึมได้นะครับ แต่ว่านะครับในสารอาหารชนิดนี้จะมีความโดดเด่นอยู่สามอย่างหลักๆนะครับ อย่างที่หนึ่งนะครับก็คือมันเป็นโคเอนไซม์นะครับ มันสามารถที่จะกระตุ้นการทำปฏิกิริยาเคมีนะครับ ในลักษณะของปฏิกิริยาทางเอนไซม์เร่งปฏิกิริยาต่างๆในร่างกายเนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็คือมีอยู่ในสารตัวนี้นะครับ สองนะครับก็คือ antioxidation ก็คือสามารถที่จะต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับที่เกิดขึ้นในกระบวนการในร่างกายของเรานะครับ ซึ่งเป็นสารเสียที่จะทำให้ร่างกายเราเสื่อมสภาพนะครับ จะแก่เร็วหรือจะเกิดโรคหรือจะอะไรก็ช่างนะครับ ตรงนี้ก็จะมีความโดดเด่นในการต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับ สามนะครับ มันเป็น โมเลกุลที่เรียกว่า ลักษณะที่ทำงานเป็น chelating agent นะครับ ซึ่งสามารถที่จะจับสารพิษประเภทพวกโลหะหนัก นะครับ ต่างๆเนี่ยครับได้หลายชนิดเนี่ยนะครับ จับแล้วก็สามารถที่จะ นำไปทำลายขับออกจากร่างกายได้นะครับ ตรงนี้คือความโดดเด่นสามอย่างที่ alpha lipoic acid มี แต่จริงๆมีมากกว่านี้นะครับ แต่ผมขอกล่าวถึง สามอย่างนี้นะครับ ทีนี้นะครับ ในส่วนถ้าเกิดว่าเรามาอธิบายนะครับในส่วนของแต่ละอย่างเนี่ยมันมันก็คล้ายๆกับ พืชสมุนไพรหลายอย่างที่เรากินเข้าไป อย่างเช่นเป็นโคเอนไซม์เอาตัวอื่นก็เป็นโคเอนไซม์ได้เหมือนกันนะครับหรือสารต้านอนุมูลอิสระเอาตัวอื่นก็มีพืชผักผลไม้ตัวอื่นก็มีนะครับแล้วมันโดดเด่นยังไงนะครับในเรื่องของการเป็น สารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยจะมีความโดดเด่นมากตรงที่ว่า สารต้านอนุมูลอิสระชนิดนี้เนี่ยนะครับมันเป็นในทางทางวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับเขาขนานนามว่าเป็น super antioxidation นะครับ antioxidation คือต่อต้านอนุมูลอิสระแต่ถ้าใช้คำว่าซูเปอร์เข้ามาเมื่อไหร่เนี่ยจะต้องทำงานมากกว่าเยอะกว่านะครับเป็นอาจจะเป็นเท่าตัวหรือหลายเท่าตัวก็ว่ากันไปนะครับที่เรียกว่า super antioxidation เนื่องจากว่า alpha lipoic acid เนี่ยมันมีประสิทธิภาพที่สูงกว่านะครับโคเอนไซม์ คิว เท็น เนี่ยประมาณ สี่ถึงห้า เท่าตัวนะครับและมันมีประสิทธิภาพนะครับการทำงานเนี่ยได้ดีและได้สูงกว่าวิตามิน E แล้วก็วิตามิน C เนี่ยประมาณ ห้าสิบ เท่าตัวนะครับในในอนุภาคเท่ากันเนี่ยแต่มันทำงานได้มากกว่า ห้าสิบ เท่าอย่างเงี้ยนะครับตรงนี้จึงเป็นสารที่เขาเรียกว่าทรงประสิทธิภาพมากยิ่งเรียกว่า super antioxidant นะครับและที่มากกว่านั้นคือตัวมันเองเนี่ยเวลาที่มันต่อต้านอนุมูลอิสระได้ดีแล้วไม่พอเนี่ยมันยังสามารถที่จะไปกระตุ้นนะครับไป เขาเรียกอะไรครับไป refine พวกวิตามินซีวิตามินอีกลูตาไทโอนโคเอนไซม์ คิว เท็น กลับขึ้นมาทำงานได้อีกคือชุบชีวิตชุบชีวิต สารต้านอนุมูลอิสระตัวอื่นขึ้นมาได้อีกด้วยนะครับตรงนี้จึงเป็นความพิเศษนะครับที่ทำไมถึงทั่วโลกวิจัยสารตัวนี้แล้วได้รับความฮือฮามากโดยเฉพาะในประเทศเยอรมันนะครับซึ่งเขาได้ทำงานวิจัยอย่างชัดเจนว่า เวลาที่นะครับคนเราปกติเนี่ยตรวจสารต้านอนุมูลอิสระในร่างกายโอเคมีอยู่ระดับไหนระดับหนึ่งก็ว่ากันไปนะครับในค่าตัวนั้นหลังจากที่ได้รับสารตัวนี้เข้าไปเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือหนึ่ง อนุมูลอิสระในร่างกายลดลงอย่างรวดเร็วนะครับสองเนี่ยสารต้านอนุมูลอิสระตัวอื่นที่ไม่ได้ใส่เข้าไปด้วยเนี่ยมันกลับเพิ่มการทำงานเพิ่มขึ้นมีปริมาณมากขึ้นมันคือการที่ไป เขาเรียกว่า refine กลับ refine ตัวอื่นไพร่พลทหารตัวอื่นกลับขึ้นมาช่วยทำงานด้วยนะครับนี่คือความโดดเด่นของ Alpha Lipoic Acid ที่เรียกว่าเป็น Super Antioxidation นะครับต่อมานะครับอีกขนานนามหนึ่งของเขาก็คือเป็น Universal Antioxidation นะครับก็คือภาษาไทยคือสารต้านอนุมูลอิสระครอบจักรวาลทำไมถึงไปใช้คำนั้นนะครับที่ใช้คำนั้นเพราะว่า สารต้านอนุมูลอิสระแต่ละตัวที่ร่างกายเราใช้อยู่เนี่ยนะครับ มันมีมันมีเขาเรียกอะไรครับมี status หรือมีการทำงานนะครับที่มีข้อจำกัดนะครับยกตัวอย่างเช่น
วิตามินซีนะครับวิตามินซีนี่ก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระชั้นดีมากๆในร่างกายของเรานะครับแต่ status ของวิตามินซีเนี่ยเขาสามารถที่จะต่อต้านอนุมูลอิสระในกระแสเลือดได้ดีนะครับหรือใน ที่ที่เป็นสารละลายที่เป็นน้ำนะครับก็คือข้อจำกัดของวิตามินซีนะครับส่วนวิตามินอ ีนะครับก็จะสามารถต่อต้านอนุมูลอิสระได้ดีนะครับสามารถที่จะผ่านนะครับเยื่อบุเซลล์ต่างๆที่เป็นชั้นที่เป็นไขมันนะครับเป็นไลปิดเป็นไขมันต่างๆเนี่ยนะครับลงไปในระบบน้ำมันต่างๆในร่างกายได้นะครับแต่นะครับในส่วนตรงนี้ก็จะมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันไปตรงที่ว่าต้องแบ่งหน้าที่กันทำงานเนื่องจากวิตามินซีจะมาทำงานแทนวิตามินอ ีไม่ได้นะครับวิตามินอ ีจะไปทำงานแทนวิตามินซีก็ไม่ได้นะครับส่วนใหญ่นี่คือข้อจำกัดความของสารต้านอนุมูลอิสระหลายๆชนิดในร่างกายของเรานะครับก็จะเหมือนถูกแบ่งโซนไว้ว่าให้ทำแบบนี้นะเฉพาะส่วนนี้ทำแบบนี้เฉพาะส่วนนี้นะครับ ส่วน alpha lipoic acid เนี่ยที่ว่าเป็น universal antioxidation เนี่ยนะครับก็คือเขาทำงานได้หมดนะครับที่จะไปในน้ำมันได้ไปในน้ำได้ไปได้หมดเลยนะครับซึ่งส่วนประกอบของเซลล์ทุกส่วนในร่างกายของเราเนี่ยนะครับ สารชนิดนี้นะครับสารต้านอนุมูลอิสระชนิดนี้ไปได้ทั่วเลยนะครับแม้กระทั่งอนุภาคที่จะทะลุเข้าไปจนถึงในส่วนที่ลึกที่สุดนะครับก็คือ ดี เอ็น เอ ในเซลล์ของเราสามารถที่จะไปต่อต้านปฏิกิริยาออกซิเดชันหรือป้องกันเนี่ยได้ในระดับของ ดี เอ็น เอ นะครับตรงนี้คือความพิเศษของ เขาเรียกว่าสารต้านอนุมูลอิสระตัวนี้นะครับต่อมานะครับในส่วนที่สามารถที่จะจับนะครับโลหะหนักหรือสารพิษพวกนี้นะครับโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยนะครับ สารสีเขียวคือตระกูลพวกโคลอโรฟิลนะครับก็จะมีความโดดเด่นนะครับในการที่สามารถที่จะเป็น chelating agent คือสามารถที่จะจับสารพิษจากโลหะหนักเนี่ยนะครับแล้วทำลายแล้วครับลำเลียงออกไปทำลายได้นะครับนอกเหนือจากนั้นแทบจะหาอะไรไม่ได้เลยที่จะทำงานในลักษณะแบบนี้นะครับแต่ใน alpha lipoic acid นี่คือของแถมอีกอีกอีกด้านหนึ่งคือเขาเรียกอะไรครับโปรโมชั่นอีกตัวหนึ่งที่มีอยู่ในสารต้านอนุมูลอิสระตัวนี้นะครับตรงนี้จึงเป็นความพิเศษที่ว่ามันเหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาแล้วก็มีประสิทธิภาพโดดเด่นหลายด้านนะครับ ทีนี้นะครับต่อมานะครับนอกจาก alpha lipoic acid ที่เกิดขึ้นไม่ใช่เพียงแค่นี้นะครับสรรพคุณที่เรียกว่าเป็นยาเนี่ยนะครับมีมากกว่านั้นที่อยู่ในสารตัวนี้นะครับก็คือว่า ตัวกระเทียมเนี่ยนะครับ กระเทียมเนี่ยนะครับโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยนะครับจะมีสารเขาเรียกว่า phytochemical อยู่หลายตัวมากที่เป็นยานะครับที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายนะครับประมาณสามสิบกว่าชนิดเนี่ยนะครับทีนี้นะครับสารประกอบที่สำคัญอยู่ในนี้นะครับตัวที่เป็น พื้นฐานที่จะสร้างยาให้เราเลยเนี่ยนะครับก็คือชื่อว่าสารอาริอินนะครับอาริอินจะอยู่ในกระเทียมนะครับแต่อาริอินเนี่ยจะยังทำอะไรไม่ได้นะครับเวลาที่เราจะทำให้กระเทียมมีฤทธิ์เป็นยาเนี่ยเราจะต้องเอากระเทียมมาเคี้ยวนะครับหรือเอามาตำเอามาทุบเอามาทำไงก็ได้ให้มันแตกแล้วมันฉุนออกมานะครับในขณะที่เราไปทำให้อนุภาคของมันแตกออกสสารของมันแตกออกเนี่ยนะครับ จะในเซลล์ของกระเทียมเนี่ยจะปล่อยเอนไซม์ชนิดหนึ่งออกมาชื่อว่าเอนไซม์ alliinase นะครับเอนไซม์ alliinase พอออกมาแล้วเนี่ยมันจะทำปฏิกิริยากับอาริอินทันทีนะครับพอเวลาที่มันทำปฏิกิริยากับอาริอินเนี่ยมันจะเปลี่ยนสารอาริอินเนี่ยให้เป็นสารที่ชื่อว่าอาริซินตัวนี้สำคัญครับตัวนี้เป็นยาละนะครับอาริซินเนี่ยมันมีประสิทธิภาพในการต่อต้านอนุมูลอิสระในระดับกระแสเลือดได้ดีมากนะครับแล้วช่วยปกป้องนะครับผนังหลอดเลือดต่างๆได้ดีนะครับทีนี้นะครับ ส่วนใหญ่พอเวลาที่เราทุบกระเทียมแตกออกเราได้สารตัวนี้แต่นะครับ เราจะเอา สารตัวนี้หรือสิ่งที่ได้เนี่ยไปผ่านความร้อนโดยการผัดหรือทอดต่างๆนะครับในขณะที่พอไปโดนความความร้อนจากการผัดทอดเนี่ยมันทำให้สารตัวนี้นะครับเริ่มที่จะเสื่อมประสิทธิภาพลงคือไม่ได้ประสิทธิภาพตามที่มันควรจะเป็น นะครับในงานวิจัยนะครับหลายชิ้นในตะวันตกเขาเห็นว่าสารตัวนี้มีประโยชน์มากนะครับ แต่ว่าไม่สามารถที่จะกินกระเทียมที่ไม่ผ่านความร้อนได้เพราะมันกินยากมันมีกลิ่นฉุนกลิ่นแรงมากนะครับโดยเฉพาะคนตะวันตกนี่เขากินรสชาติแบบนี้ไม่ได้ จึงเอา กระเทียมเนี่ยนะครับไปสกัดในรูปแบบของแคปซูลหรือเป็นเม็ดแล้วให้กินเข้าไปนะครับเพื่อที่จะไม่ให้อาริซินเนี่ยสูญเสียสภาพนะครับแต่ทีนี้นะครับในลักษณะของคนไทยเนี่ยมีโอกาสได้รับสารตัวนี้ไหมมีโอกาสได้มากกว่านะครับสำหรับคนที่กิน ส้มตำนะครับในส้มตำหรือในตำส้มเนี่ยเขาจะตำกระเทียมสดใช่ไหมครับในนั้นเนี่ยจะได้สารอาริซินตัวนี้นะครับเราจะได้หรือไม่ก็เป็นน้ำพริกอ่ะน้ำพริกอะไรก็ช่างที่ที่ใช้กระเทียมสดนะครับคือไม่ไปผ่านไฟนะครับก็จะได้สารตัวนี้อีกอันหนึ่งนะครับที่เป็นเทคนิคในการกินกระเทียมของคนไทยคือคือแหนมนะครับ เช่นแหนมเห็ดหรือว่าเป็นไม่มังสวิรัติก็ช่างนะครับมันเขาจะต้องใส่ กระเทียมเยอะมากนะครับปกติคนเรากินกระเทียมเยอะงั้นไม่ได้พอไปทำเป็นแหนมแล้วทำให้คนกินกระเทียมได้นะครับคือคนไทยเลยได้กินจากส่วนนั้นนะครับส่วนที่ว่าเป็นเป็นแหนมหรือเป็นส้มตำเป็นน้ำพริกอะไรอย่างนี้นะครับบางคนก็อาจจะกินสดเลยกินเป็นยาใช่ไหมครับเขากินกระเทียมสดเข้าไปเลยอย่างเงี้ยนะครับทีนี้อ่าโอเคครับสารสำคัญนั้นมีในกระเทียมนั้นอย่างที่ว่ามันมีอยู่แล้วนะครับทีนี้เวลาที่ไปรวมกับน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมันมีมากกว่านั้นนะครับซึ่ง กรดไขมันสายกลางในน้ำมันมะพร้าวเนี่ยนอกจากทำให้เกิด alpha lipoic acid เนี่ยมันจะ protect สารนะครับที่มีประโยชน์เนี่ยสามสิบกว่าชนิดของกระเทียมเนี่ยอยู่ในโมเลกุลนี้นะครับเวลาที่พอ protect กันเข้ามาเนี่ยสาร allicin ที่บอกว่ามีประสิทธิภาพอยู่แล้วนะครับมันจะถูกเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งในกระบวนการทางเคมีกับกรดไขมันสายกลางนะครับเปลี่ยนเป็น ajoene นะครับ ajoene นี่คือภาษาของสเปนนะครับ ajoene เนี่ยคือ ยาที่ที่สองอย่างมันรวมกันแล้วนะครับเขาเรียกว่า ajoene เนี่ยมันมีประสิทธิภาพเท่ากับแอสไพรินนะครับแอสไพรินที่เขากินในการสลายลิ่มเลือดนะครับเวลาที่คนเป็นโรคหลอดเลือดหลอดเลือดอุดตันต่างๆเนี่ยเขากินแอสไพรินเพื่อที่จะสลายหลอดเลือดสลายพวกเลือดลิ่มเป็นก้อนหรือว่าการจับตัวของ เกล็ดเลือดพวกนี้นะครับใน สาร ajoene ตัวนี้มันทำงานได้แบบนั้นแต่มันเป็นเขาเรียกอะไรครับเป็น phyto เป็นธรรมชาติคือมันไม่ได้มีผลข้างเคียงจากเคมีนะครับตรงนี้จึงเป็นยาที่เขาใช้ในการดูแลรักษาหลอดเลือดซึ่งใน allicin เนี่ยนะครับมันจะ protect หลายอย่างอยู่ในนี้นะครับในกรดตัวนี้มันจะ protect ทั้ง เซเลเนียมนะครับเซเลเนียมเป็นสารต้านอนุมูลอิสระในหลอดเลือดเนี่ยครับประสิทธิภาพสูงมากซึ่งก็จะอยู่ในนี้แล้วเวลาที่มันถูก protect ไว้ด้วยด้วยกรดไขมันสายกลางเนี่ยนะครับ มันจะเสื่อมสภาพยากมากและมีประสิทธิภาพสูงนะครับหลายตัวนะครับสารหลายๆชนิดที่อยู่ในกระเทียมจะมีประสิทธิภาพสูงขึ้นกว่าปกติในการที่เรากินโดยที่ไม่ได้เอามารวมกันนะครับตรงนี้นี่เองคือ หลักการว่าทำไมเดี๋ยวนี้นะเขาเขาฮิตการกินน้ำมันกระเทียมนะครับว่าเออมันมันดียังไงนะครับนี่คือในทางวิทยาศาสตร์ต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตการทำว่าเวลาเราทำทานเองที่บ้านเนี่ยนะครับว่าเราทำยังไงนะครับซึ่งง่ายนิดเดียวนะครับนิดหนึ่งนะครับก็ก็มีคนบอกว่ากระเทียมเนี่ยนะครับให้หาเป็นกระเทียมออร์แกนิกกระเทียมที่ปลูกเกษตรอินทรีย์นะไม่ใช้สารเคมีเลยนะครับ คือตรงนั้นเนี่ยนะครับถ้าท่านหาได้เอาเลยนะครับดีอยู่แล้วการเป็นออร์แกนิกทุกอย่างมันดีกว่า ที่เขาปลูกมาโดยที่ว่ามีสารเคมีอยู่แล้วนะครับแต่นะครับสำหรับอาชัยเนี่ย ในเรื่องนี้ต่อให้ยังหาไม่ได้เรายังต้องใช้กระเทียมที่ไม่ได้เป็นออร์แกนิกนะครับก็ยังได้ประโยชน์อยู่นะครับอาจจะมีสารเคมีปนเปื้อนมีอะไรบ้างไหมมีบ้างนะครับบางคนก็มาซีเรียสในเรื่องของกระเทียมว่าโอ้มันไม่ออร์แกนิก แล้วเรากินเข้าไปเดี๋ยวเราจะได้รับสารพิษนะครับซึ่งมองกลับไปที่บริบทของตัวเองใหม่ว่าคุณสะอาดขนาดนั้นหรือเปล่านะครับคุณยังกิน เนื้อแดงที่มีสารซาบูทูมอนเร่ง พวกสารเนื้อแดงพวกนี้มาแล้วมาเป็นอันตรายกับร่างกายหรือเปล่าคุณยังกินอาหารแห้งที่เขาใส่กรดซาลิซิลิกเข้ามาแล้วก็เป็นอันตรายให้กับร่างกายอยู่หรือเปล่าคุณยังกินอาหารที่ผ่านถุงร้อนได้ไดออกซินหรือว่าได้บิสฟีนอลเอเข้ามาเป็นสารก่อมะเร็งในร่างกายหรือเปล่านะครับเราก็จะมาละเอียดอยู่เรื่องเดียวกับการที่เราจะเอากระเทียมที่จะต้องออร์แกนิกเท่านั้นนะครับจริงๆแล้วจะออร์แกนิกหรือไม่ออร์แกนิกนะครับจะเปลี่ยนเป็นกรด alpha lipoic acid ได้เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าถ้าได้ออร์แกนิกมันดีที่สุดแต่ถ้าไม่ได้เรายังได้ประโยชน์อยู่นะครับเรายังได้ประโยชน์อยู่ ถ้าร่างกายเรามีระบบการขับพิษที่ดีเราก็จะ ขับพิษที่ไม่มากจนเกินไปในกระเทียมเนี่ยนะครับต่อให้มีสารเคมีผมคิดว่ามีไม่มากเท่าในเนื้อสัตว์ มีไม่มากเท่าในผักอีกหลายชนิดที่เขาฉีดมาเยอะๆนะครับซึ่ง ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราหาไม่ได้นะครับเราก็ใช้แบบนี้ได้นะครับซึ่ง ตัวชัยเองนะครับก็บางครั้งหาไม่ได้กระเทียมออร์แกนิกก็ต้องใช้กระเทียมแบบนี้ก็ต้องใช้นะครับเดี๋ยวเรามาดูสาธิตวิธีการทำกันนะครับ
ทีนี้เราจะมาดูกันนะครับวิธีการทำนะครับน้ำมันมะพร้าวผสมกระเทียมทำยังไงบ้างนะครับง่ายๆครับ เราหากระเทียมมานะครับกระเทียมที่ควรจะเอามาใช้นะครับควรจะเป็นกระเทียมไทยนะครับกลีบเล็กนะครับกระเทียมพวกนี้จะมีกลิ่นฉุนมากยิ่งกระเทียมที่มีกลิ่นฉุนแรงนะครับจะมีนะครับตัวสารประกอบต่างๆที่เป็นประโยชน์สูงมากนะครับโดยเฉพาะซัลเฟอร์นะครับ อันนี้เวลาที่แกะนะครับอีกเทคนิคหนึ่งคือเราแช่ไว้ในน้ำ alkaline พี เอช สักสิบนะครับหรือว่าเราจะแช่ไว้ในน้ำผสมด่างทับทิมก็ได้นะครับเพื่อที่จะช่วยทำลายพิษนะครับจากสารเคมีบางส่วนนะครับถ้าเกิดว่าเราหากระเทียมออร์แกนิกไม่ได้นะครับอาจจะแช่ไว้ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงก็ได้นะครับแล้วก็ไปล้างด้วยน้ำสะอาดอันนี้นะครับก็คือกระเทียมที่ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้นะครับอัตราส่วนที่จะใช้ก็คือเราจะใช้กระเทียมประมาณ สองถึงห้ากลีบต่อน้ำมันหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นหนึ่งช้อนโต๊ะอ่านะครับในนี้นะครับก็ประมาณสิบกลีบได้นะครับก็จะใช้น้ำมันสักประมาณสี่ช้อนโต๊ะก็ได้นะครับ จริงๆแล้วสัดส่วนนะครับ สูงต่ำกว่านี้ได้ไม่มีปัญหานะครับแต่อย่างต่ำๆคือสองกีบต่อน้ำมันหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับตอนนี้นะครับ เอนไซม์อะลิเนสจะออกมาย่อยนะครับสารอะลิอินให้เปลี่ยนเป็นอะลิซินนะครับ กลิ่นก็จะค่อยๆขึ้นมาครับพอเราตำแล้วกลิ่นขึ้นมานี่แสดงว่าได้ผลครับจากการตำแล้วก็จะทำให้เกิดการย่อยสลายตัวที่ว่านี้นะครับ เป็นไงละเอียดหรือยังครับ
โอ้ละเอียดซะยิ่งกว่าละเอียดอีกค่ะ
อ่าโอเคได้แล้วนะครับ
ได้แล้วนะคะ
ทีนี้หลังจากนั้นนะครับให้นำกระเทียมที่ได้นะครับหลังจากการตำแล้วนะครับก็ใส่ลงไปในถ้วยนะครับหรือภาชนะ และหลังจากนั้นนะครับก็เติมน้ำมันมะพร้าวลงไปนะครับอันนี้เราจะใช้สี่ช้อนโต๊ะนะครับ ถ้าใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะครับก็จะมีประสิทธิภาพที่สูงมากนะครับเนื่องจากยังมีเอนไซม์ที่มีชีวิตอยู่ในนี้นะครับ หลังจากใส่แล้วนะครับก็คนให้เข้ากันนะครับคนให้เข้ากัน ทิ้งไว้ประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาทีนะครับก็พร้อมรับประทานได้เลยนะครับก็สามารถที่จะเอาไปใส่ในนะครับ ในอาอาหารนะครับอย่างเช่น ราดลงไปในข้าวนะครับที่เรารับประทานอยู่นะครับหรือว่าโรยหน้าอาหารบางอย่างนะครับที่ไม่ร้อนนะครับหรือว่าที่เย็นแล้วนะครับเท่านี้นะครับก็จะได้น้ำมันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับยากไหมครับ ง่ายนิดเดียวนะครับการทำนะครับประดิษฐ์ สารที่มีประโยชน์ขึ้นมารับประทานเองที่บ้านโดยง่ายๆนะครับ นิดหนึ่งนะครับก็คือเวลาที่ใครจะทำแบบนี้นะครับอย่าทำครั้งละมากๆนะครับทำครั้งละไม่ต้องมากอาจจะกินเผื่อไว้นะครับเผื่อเหลือกินได้ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง วันพอละนะครับหรือทำวันต่อวันเลยนะครับไม่นั้นก็จะหืนนะครับแล้วก็จะรสชาติจะทำให้กินยากนะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ ในส่วนของคลิปนี้นะครับก็หวังว่าอาจจะเป็นประโยชน์กับบางท่านที่นะครับอยากจะทำนะครับ อาหารนะครับแบบง่ายๆแล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับเพื่อที่จะดูแลสุขภาพต่อไปนะครับพบกันในคลิปหน้านะครับเจริญธรรมสำนึกดีครับ